ปลูกครั้งเดียวเก็บกินตลอดชาติเลยค่ะ ได้แล้ว
เอออ่าปึ๊บ
เดี๋ยวเอาเชื้อมันจะ
เออ
โอ้ขา
ว้าวขานะแม่นเอาเอาเอาตัวนี้เอา
ขาไม่ไหน
นี่จะฟังพี่
ซ่อน
อืม
เอาให้ละ
อืม
นี่จ้านี่ท่านได้เก็บอีก
โอ้ซ้ำมือซ้ำมือไหน
ฮะ
เออคุณ ว้าวอยู่ข้างรถรถนี่แหละ เออว้าว ครับต่อไปก็เป็นวิธี การที่เราจะเพาะเชื้อเห็ดนะครับซึ่งเป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับเราหาอุปกรณ์ ได้แบบบ่ยุ่งยากนะครับอันนี้จะเป็นการเพาะเชื้อเห็ดนะครับเป็นเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับ ซึ่งวิธีการเพาะเนี่ยครับมันก็จะมีวิธี แบบผงมื้อนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพาะแบบผง นะครับ เพราะว่าวิธีการเพาะแบบผงเนี่ยนะครับผมจะ เฮ็ดแบบสองวิธีนะครับแบบวิธีคือ เราเอาจาวปลวกนะครับเป็นการเอาจาวปลวกบวกกับผสมกับข้าว นะครับ นะครับนี่คือ ก้อนแรกนะครับก้อนที่เราจะมีได้เราต้องหานะครับหา จาวปลวกได้ซะก่อนนะครับจาวปลวกจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งนะครับเป็นวิธีนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับจาวปลวกจะคล้ายๆกันกับ สมองนะครับสมองคนสมองงัวสมองควายนะครับมันจะเป็นจักๆจังสี่นะครับ ซึ่งนะครับจาวปลวกเนี่ยเขาจะหาได้จากไสนะครับ หาได้จาก โพนปลวกนะครับซึ่งลักษณะจะจะให้มันดีนะครับมันจะต้องมีเชื้อนะครับสังเกตว่าครับช่วงหน้าฝนเนี่ยเชื้อจะหลาย นะครับเชื้อหลายเพราะว่าหยังครับเพราะว่าปลวกเนี่ยมันจะสะสมอาหารนะครับไว้ในที่โพนปลวกดังนั้นนะครับสังเกตบ่ครับว่าเป็นหยัง อ่าเฮาคือได้กินเห็ดปลวกช่วงหน้าฝน นะครับเพราะก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ อ่าปลวกเนี่ยมันจะสะสมไว้ในโพนปลวกบักหลายเลยครับมาเป็นปีพุ่นละครับแล้วช่วงก่อนฝนสิตกเนี่ยสังเกตบ่ครับเห็นแมงเม่านะครับนั่นละแมงเม่าก็คือตัวปลวกครับมันบินออกไปพอบินออกไปแล้วนะครับโพนปลวกตัวนั้นมันก็เลยอาหารหลายนะครับ ซึ่งปลวกก็เหลือหน่อยลงดังนั้นเห็ดนะครับเห็ด หรืออาหารเนี่ยอยู่ในโพนปลวกมันถึง หลายขึ้น พอมันหลายปุ๊บเนี่ยมันปลวกมันกินบ่ทันครับเชื้อพวกนี้มันเลยสามารถที่จะงอกออกมาได้ดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็นเห็ดปลวกนะครับคือตามธรรมชาติของมัน นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับแต่เราอยากได้กินเห็ดปลวกตลอดปีเอ้ย ปลูกทีเดียวนะครับสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดชาตินั่นครับมันก็จะมีวิธีแบบง่ายๆโดยการที่เราเอาจาวปลวกเนี่ยแหละครับจาวปลวกเนี่ยมาผสมกับข้าวนะครับข้าวกับข้าวเจ้าบ้านเฮาเนี่ยครับถ้าอยากให้ดีๆเนี่ยเฮาต้องหุงแบบแข็งนะครับวิธีการหุงแบบแข็งเนี่ยก็คือนะครับเฮาเอาข้าวนะครับระดับข้าวกับระดับน้ำเนี่ยให้มันท่วมกันพอดีครับหรืออาจจะน้ำออกท่วมข้าวนิดหน่อยนะครับเพราะมันจะทำให้เชื้อเห็ดนะครับเดินได้ดีแล้วที่สำคัญจะบ่ให้มันแฉะบ่ให้มันเละนะครับเพราะว่าถ้ามันเละเกินไปเนี่ยเชื้อเชื้อเห็ด ข้าวเนี่ยมันอาจจะเน่าแทนที่จะเกิดเชื้อนะครับมันอาจเป็นเชื้อแนวอื่นมาก่อนนะครับในวิธีการที่ผมเฮ็ดเนี่ยครับมันก็เฮาก็ใส่มีข้าวนะครับโดยเอาบวกกับจาวปลวกและอีกวิธีนึงนะครับผมจะเฮ็ดแบบสองวิธีก็คือใส่น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลผสมกับจาวปลวกนะครับซึ่งวิธีการนะครับมันก็บ่ยุ่งยากนะครับอ่าเฮาก็ไปเตรียมได้ครับเนี่ยครับการที่อีกส่วนผสมหนึ่งก็คือน้ำตาลเนี่ยเฮาพยายามนะครับการเลือกน้ำตาลเนี่ยเฮาต้องเลือกน้ำตาลที่เป็นสีออกน้ำตาลนะครับบ่แม่นเป็นสีขาวนะครับเพราะว่าหยังถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันเหมือนกับไปพอไงคือขั้นตอนการผลิตออกมาผู้มันเกิดมีการอ่าอาจจะมีสารตกค้างนะครับจะทำให้เชื้อเฮาอาจจะบ่เดินนะครับดังนั้นเฮาต้องใส่เอาง่ายคือให้ลดขั้นตอนการการสังเคราะห์ให้น้อยที่สุดนะครับนั่นคือเป็นน้ำตาลสีแบบนี้นะครับมันจะทำให้เห็ดเฮาเจริญเติบโตได้เร็วนะครับอ่านะครับเฮาก็เอาน้ำตาลนี้ผสมนะครับอ่าขั้นตอนต่อไปครับอ่าเฮาก็บีบี้ครับบี้ให้มันละเอียดให้มันเข้ากันนะครับโดยเอาบี้จาวปลวกนะครับให้มันละเอียดนะครับถ้าสมมุติว่าบางคนว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดให้มันบ่มีจาวปลวกแบบนี้นะครับก็วิธีง่ายครับไปหาซื้อเห็ดปลวกนะครับมาบีบี้แล้วก็มาเฮ็ดแบบขั้นตอนแบบเดียวกันก็ได้ครับอ่าสังเกตนะครับถ้าสมมุติว่าอ่าเวลาเฮาไปเอานะครับเฮาไปเอาจาวปลวกเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับเฮาอย่าเอามาหมดนะครับถ้าเฮาเอามาหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการไปทำลายนะครับไปทำลายปลวกนะครับมากเกินไปแทนที่มันจะเฮาไอ้ปลวกตรงพื้นบริเวณนั้นมันอาจจะไปย่อยอ่าต้นมงต้นไม้เฮามาเป็นปุ๋ยอีกต่างหากนะครับเฮาก็จงไว้นะครับและที่สำคัญนะครับอ่า เฮาก็ เอามาแค่ครึ่งนึงก็ได้ครับ เฮาก็เอามานะครับผมจะแบ่งออกเป็นสองกองนะครับกองนึงผมก็จะทดลองผสมกับน้ำตาลนะครับน้ำตาล นะครับส่วนอีกกองนึงผมก็จะมาผสมกันกับข้าวนะครับเฮาก็ผสมกันเลยครับโดยวิธีการง่ายๆ นะครับ ผสมเลยครับเนี่ยวิธีการผสมมันก็เอาเนี่ยเฮาบี้แล้วเฮาเอาข้าวผสมเลยนะครับผสม นะครับผสมบี้บี้บี้ให้มันละเอียดนะครับแล้วก็ให้มันเข้ากันนะครับเชื้อมันจะได้เจริญเติบโตได้ง่าย นะครับ บี้เข้าหานะครับบี้เลยถามว่าบางคนเนี่ยบ่ต้องใส่ข้าวก็ได้นะครับบางทีเนี่ยคือผมอยากให้ ให้พี่น้องได้รู้จักว่าวิธีการเพาะเชื้อเนี่ยมันเฮ็ดได้หลายแบบนะครับซึ่งมื้อนี้ผมก็แนะนำวิธีการแบบแบบผง นะครับแบบผงคือเราใส่ข้าวนี่แหละครับข้าวผสมกับจาวปลวกหรือบางคนเขาอาจจะอ่าอ่าบ่มีข้าวหรือขี้คร้านเฮ็ดข้าวนะครับ ขี้คร้านหุงเขาก็เอาน้ำตาลนะครับเอาน้ำตาลมาผสม นะครับ ถามว่าวิธีการไหนดีนะครับมันก็สามารถเพาะเชื้อได้หมด นะครับเพาะเชื้อได้หมด ทาง บี บี เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเนี่ยนะครับข้อดีของการที่เฮาหุงข้าวแบบแข็งนะครับเวลาเฮามาผสมกับ จุลินมาผสมกับจาวปลวกเนี่ยมันสิบ่เละ นะครับ ถ้าเละไปโอกาสที่เขาจะเน่า นะครับแทนที่เขาจะได้เชื้อเห็ดที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับเกือบได้เชื้อแนวอื่นมาแทน นะครับดังนั้นนะครับเราต้องเฮ็ดข้าวให้มันแข็ง นะครับแข็งนะครับแล้วก็บีบีให้มันเข้าเชื้อเห็ดผสมกันนะครับ ได้ มากที่สุดนะครับ อ่านะครับ เฮ็ดให้มันผสมกันให้มันเข้ากันนะครับ อ่าพอเราเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยเราจะผสมกับจาวปลวกผสมกับน้ำตาลนะครับเราก็เทน้ำตาลใส่ครับแต่ว่าตอนบ่ยังบ่ทันใส่หลายนะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้เรา อ่า เป็นการเพาะเชื้อนะครับเพาะเชื้อเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเรายังบ่ทันได้หลาย นะครับ แล้วก็คนผสมบีบีเข้าหากันครับแค่แค่ซ้ำนี้ก็เราสามารถเฮ็ดได้แล้วนะครับในส่วนของนี้นะครับถามว่า อ่าปกติแล้วนะครับ น้ำตาลนะครับมันจะเร็วกว่าข้าวอยู่แล้วเพราะว่าหยังครับเพราะว่าข้าวเนี่ยจนว่า มันก็ต้องย่อยก่อนไปเป็นน้ำตาล นะครับดังนั้นแล้วนะครับมันจะทำให้ น้ำตาลพวกนี้มันก็จะ ว่าไงคือเกิดเชื้อว่าไงคือเห็ดเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปกินได้เลยแต่ว่าข้าวเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับจนว่ามันจะย่อยออกมาเป็นน้ำตาลได้เห็ดจึงจะเอาไปใช้ได้ นะครับเชื้อพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เอา นะครับ หลังจากที่เราได้ผสมแล้วทั้งสองขั้นตอนเราก็เอาตัว นะครับ ที่เราผสมเนี่ยเราก็มาใส่ภาชนะนะครับใส่ถุง ไว้นะครับเนี่ยใส่ถุงไว้หรือใส่ขวดก็ได้นะครับแต่ในกรณีเนี่ยผมต้องการว่า จะให้พี่น้องได้เห็นว่า อีกเจ็ดมื้อนะครับมันเชื้อมันจะเดิน งามบ่หันเฮาปิดไว้ขวดเลยบางทีมันอาจจะบ่เห็นชัดดังนั้นผมจึงใส่ถุงเพราะว่าอีกเจ็ดมื้อเฮามาลองมึงครับว่า เห็ดมันจะเดินขนาดเชื้อเห็ดมันจะเดินงามบ่เดินได้หลายบ่ นะครับมาเปรียบเทียบกันอีกเจ็ดมื้อนะครับอีกอาทิตย์นึงเนาะ ถามว่ามันจะเกิดการปนเปื้อนบ่มันก็มีโอกาสครับโอกาสปนเปื้อนเพราะว่าอากาศมันจะอ่ามันก็จะบินอ่าปลิวมาใส่แต่ก็ถามว่ามันปนเปื้อนนี่ถือว่าน้อยอยู่ครับ แต่บางคนก็ว่าเอ้ย บางคนมันก็มันก็ควบคุมบ่ได้ครับเพราะว่าเฮาเป็นเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับชาวบ้านสามารถเฮ็ดได้ เพราะเฮาบ่ได้แม่นอยู่ในห้องแลบนะครับถ้าไปในห้องแลบเขาว่าเอ้ยนักวิทยาศาสตร์จะบอกว่าเอ้ยมันสิเกิดการปนเปื้อนเชื้อตัวอื่นที่ออกมาบ่การปนเปื้อนก็คือ contaminant นะครับ contaminant นะครับก็คือการปนเปื้อน นะครับถ้าเป็นทางชีวะนะครับเขาเรียกว่าการ contaminant หรือการปนเปื้อนทางไมโครโลยีหรือจุลชีวะ นะครับ แต่ของเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับเฮ็ดแบบง่ายๆผู้ใดก็เฮ็ดได้นะครับเพราะว่าหยังเพราะเป็นเห็ดป่าเห็ดโคก นะครับถ้าเฮ็ดยากคนก็เฮ็ดบ่ได้นะครับแต่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้กินนะครับ อ่ะอีกประมาณเจ็ดมื้อเฮามาดู ผลกันผลลัพธ์กันครับว่าเชื้อมันจะเดินงามขนาดไหนครับโปรดติดตาม อ่าตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับผมผู้ซอยมวยไม้ครับมื้อนี้หลังจากที่ผมปล่อยคลิปเรื่องการ เพาะเห็ดไปหลายอย่างนะครับก็มีคนสงสัยและมีคน ถามมาหลายครับก็เลยอดใจบ่ได้ครับมื้อนี้เลยก็จะบอกว่าการที่จะปลูกเห็ดปลวกนี่เฮาเฮ็ดจังไดหันบ่มี จอมปลวกหรือโพนปลวกหรือจาวปลวกหาบ่ได้มื้อนี้ครับผมสิมี วิธีการบอกครับว่าสิเฮ็ดจังไดเฮาจังสิเฮ็ดเชื้อเพาะเชื้อเห็ดปลวกได้นะครับมาไปตามผมพาไปครับมีคำตอบให้ ครับอันนี้ถ้านี่คือวิธีการง่ายๆที่สุดครับก็คือเข้าไปหานะครับนี่มั้งครับ นี่นะครับ หันเฮาบ่มีจาวปลวกหรือหาพ้นปลวกบ่พอเนี่ยครับเฮาต้องไปหา เก็บแบบนี้ครับหาเห็ดแบบนี้นะครับนี่ อ่า เอาไปที่ก็คือเฮาไปหาเห็ดหาเห็ดมาเลยครับหันผู้ใดอยากการเพาะเชื้อเห็ดป่าเนี่ยเฮาก็ไปหาเห็ดตัวนั้นมาอยากได้เห็ดระโงกเฮาก็ไปเอาเห็ดระโงกมาอยากได้เห็ดไข่เฮาก็ไปเอาเห็ดไข่อยากได้เห็ดตับเต่ามาเฮาก็ต้องไปเอาเห็ดตัวนั้นมาเห็ด เพาะเชื้อนะครับแต่ที่สำคัญคือในกรณีของคนคนที่เฮ็ดอยากเฮ็ดไอ้เพาะ เห็ดปวกเนี่ยนะครับ บางคนนี่บ่มีจาวปลวก ผมก็เลยว่ามาเฉลยให้วิธียังไงคือเอาหา ไปหาเห็ดปวกมาครับอ่ะ สังเกตนะครับวิธีการหานะครับสังเกตว่านี่ เขาผมก็เฮ็ดไว้หลายปีแล้วมันก็เกิดขึ้นมานะครับได้กินสุปีนะครับสังเกตว่าครับยกขางเฮียน อ่ายกขางลงรถเป็นวิธีการเฮ็ดนะครับยกขางรถเขาก็หานะครับวิธีการผมก็ผมจงไว้ครับว่าแม่นการหาเห็ดนี่เห็ดเอามาเฮ็ดเพาะเชื้อนี่นะครับ ครับเห็ดเฮาเอามาเฮ็ดเพาะเชื้อนี่บ่แม่นว่าเห็ดดอกน้อยๆนะครับต้องเอาให้มันแก่ครับแก่สุดเลยนะครับแก่สุดนะครับเอาก็ นะครับ มันสิห่างมันสิลงลงลึกข้างนี้ครับอ๋อเห็นไหมนะครับ อันนี้ผมปล่อยไว้ครับนี่ผมปล่อยมันแก่ครับปล่อยปล่อยไว้มันแก่เต็มที่แล้ว นะผมจังเอาครับเพราะว่าเห็ด เห็ดเนี่ยเหมือนจะมันจะขยายตามธรรมชาติของ พืช ทุกโตครับ ถ้ามันแก่ครับเนี่ยครับสังเกตมั้งครับนี่ ถ้าสังเกตว่าแก่เนี่ยเชื้อเห็ดหรือเชื้อสปอร์เนี่ยมันจะอยู่ฐานดอกครับ นะครับมันอยู่ฐานดอกนะครับ มันแก่เท่าไรแห่งดีครับมันถึงมีสปอร์ของเห็ดหลายครับ แต่ดังนั้นบางคนว่าไปเอาเห็ดไปเอาเห็ดพวกยังเป็นจีหรือเป็นจูมอยู่นะครับพวกนั้นครับโอกาสที่เกิดเชื้อหรือเกิด เห็ดเนี่ยมีน้อยมากครับดังนั้นครับการที่เขาจะเอาเชื้อเห็ดนี่ต้องเอา หาเห็ด ที่มันแก่เกือบจะแก่ที่สุดครับคือเกิดบานๆนั่นทีครับเพราะว่า ฐานรากเลยครับสังเกตนะครับ นี่ นะครับอันนี้มันเชื้อมันจะหลายครับ เพราะมันจะเริ่มสร้างสปอร์ของเชื้อเพราะว่าเมื่อมันตายแล้วปุ๊บนี่สปอร์พวกนี้มันสิปลิวไปน้ำ ลมตามอากาศนะครับพวกนี้ มันจึงเกิดมาปีพอปีต่อไปปุ๊บเกิดสภาพอ่าผู้มีอากาศหรือสภาพดินฟ้าอากาศที่อุณหภูมิที่เหมาะสมความชื้นที่เหมาะสมมันจะเกิดมาเป็นเห็ดแบบนี้ทุกปีทุกปีครับอ่าไปดูวิธีการ เพาะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนของการเพาะเชื้อเพาะเชื้อเห็ดปวกนะครับเพาะเชื้อเห็ดปวกโดยที่ว่าเขาบ่ต้องใส่ จาวปลวกนะครับโดยเขาใส่วิธีการใส่เก็บดอกแก่นะครับต้องเป็นดอกแก่เด้อครับวิธีการดอกแก่ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้วิธีการสอนวิธีการเพาะเชื้อนะครับเพาะเชื้อโดยใส่วิธีจาวปลวกไปแล้วให้ไปดู คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมย้ำนิดนึงครับวิธีการจะเอาเห็ดนะครับเห็ดนี่ต้องเป็นแก่ที่สุดนะครับแก่ที่สุดเราตรงที่เพราะว่าสปอร์ตัวนี้ครับมันจะ อ่าหลายนะครับสปอร์และเชื้อมันจะหลายนะครับเป็นอย่างวิธีการเพาะง่ายๆที่สุดเลยนะครับที่บ่ยุ่งยากจริงๆเนี่ยแล้วก็ประหยัดที่สุดแม้แต่ผมที่สอนมานี่ก็ง่ายครับแล้วก็ต้องประหยัดอีกด้วยนะครับคอนเซ็ปต์ของผม ว่าชาวบ้านธรรมดาก็เฮ็ดได้นะครับ วิธีการนะครับเขาหาดอกเห็ดป่าหรือเห็ดอิหยังก็ได้ครับที่เขาต้องการที่เขาจะเพาะครับ ต้องแก่ที่สุดนะครับนะครับมา วิธีการง่ายๆนะครับก็คือเขาไปขยำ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  อ่าอันนี้ผมจะบอกวิธีง่ายที่สุดคือเขาไปขยำให้มันละเอียดนะครับละเอียดเท่าที่จะได้ครับไปผสมกับน้ำแล้วก็ไปหาดตามอ่าต้นไม้หรือโพนหาเป็นเห็ดปวกไปตามโพนเห็ดปวกนะครับนั่นก็คือวิธีการง่ายที่สุดแต่การเกิดเชื้อโอกาสการเกิดเห็ด มันสิมีหน่อยเพราะว่าหยังครับเพราะว่าเฮาหดไปปุ๊บเนี่ยเห็ดพวกนี้หันเฮาบดบ่ละเอียดเนี่ยมันก็สิเน่าก่อนเป็นหยังคือบ่เกิดหนึ่งมันเน่าก่อนนะครับสองมันจะมีพวกหอยทากหอยหยัง มากิน นะครับมันจึงบ่เกิดเชื้อนะครับดังนั้นวิธีที่ชัวร์ที่สุดนะครับดังนั้นเราต้องเลี้ยงเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนขยายมันใหญ่ก่อนเราจึงเอาไปรดโอกาสมันจึงจะเกิด ได้เกิดเป็นเชื้อเห็ดได้หลายและอัตราสูง นะครับ อ่าอัตราสูงมากครับวิธีการเฮ็ดครับอ่าครับ นี่วิธีการง่ายครับหลังจากที่ว่าเป็นอย่างที่ว่าผมว่าอยากให้บ่วิธีง่ายสุดคือเอาขยำเอาไปใส่น้ำเราไปหดเลยเนี่ยไอ้ตัวนั้นโอกาสที่เกิดเชื้อเห็ดสิมีหน่อยครับเพราะว่ามันจะเน่าก่อนสองมันจะมีหอยทากหอยหยังไปกินก่อนสามหนึ่งมีบางคนมีจังเฮียนผมเนี่ยจังสวนผมจะมีไก่มันก็ไปเคลียร์ก่อนดังนั้นเห็ดจึงไม่สามารถที่จะเกิดได้นะครับดังนั้นถ้าอยากให้ชัวร์ที่สุดเขาต้อง เพาะเขาต้องเชื่อและเรื่องเชื่อให้มันแข็งแรงก่อนนะครับโดยการมาใส่ขวดโดยเอาให้อาหารมันครับโดยวิธีการง่ายๆครับผมมีส่วนผสมคือมีเห็ดครับเห็ดที่แก่นะครับเห็ดที่แก่เห็ดที่ยังก็ได้ที่เขาต้องการครับแล้วก็สองน้ำตาล นะครับน้ำตาลนี่เขาต้องใส่น้ำตาลแบบเป็นน้ำตาลทรายนะครับบ่เป็นน้ำตาลสีขาวนะครับให้เป็นสีออกสีน้ำตาลที่นะครับ เพราะว่าอย่างครับเพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาลขาวดอกมันเกิดการฟอกฟอกแล้วมันอาจจะมีสารอย่างตกค้างได้ซึ่งเชื้อเห็ดมันสิสะมันสิบ่เดินนะครับมันสิบ่เดินได้อ่าวิธีการครับ อ่า เขาก็ฉีกเลยครับเนี่ยฉีกเลยจริงๆแล้วครับเขาใส่แต่ดอกมันก็ได้ครับแต่ว่าในกรณีนี้เขาอาจจะใส่นี่ก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆเห็ดเชื้อเห็ดหรือเชื้อสปอร์มันจะอยู่ที่ฐานดอกอ่าอยู่ใต้ดอกนะครับใต้ดอกเอากับบี้บี้ครับอ่าบี้ อ่า ชิ้นน้อยที่สุดนะครับ ชิ้นน้อยที่สุด ชิ้นน้อยที่สุด อ่าชิ้นน้อยที่สุดครับ ครับหลังจากที่เขาได้ฉีกนะครับฉีกของไอ้ตัวเห็ดเรียบร้อยครับให้ละเอียดนะครับทีครับ อ่าให้มันเป็นแว่นๆจังซี่ครับนะ นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าให้มันได้อ่ากระจายครับสปอร์ได้กระจายแล้วก็ไอ้ตัวที่ น้ำตาลที่เขาห้อยลงไปเนี่ยมันจะกินได้ทั่วถึงนะครับให้เป็นฉีกๆแบบนี้นะครับนะ จากนั้นครับวิธีนะครับ วิธีปลูกเขาก็เอานะครับ เอาน้ำตาลนี่ครับ ใส่เลยครับ ใส่เลยนะครับใส่เลย อ่ามันสิยุ่งยากนิดนึงครับครับแป๊บนึงครับ เพราะว่า เขาบ่ต้อง ตอนเลี้ยงไอ้ตอนเลี้ยงเชื้อนี่เขาบ่ต้องใส่น้ำตาลหลายนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า อ่ามันเป็นการแค่เลี้ยงเฉยๆนะครับเพราะว่ามันสิมีขั้นตอนต่อไปคือการต่อเชื้อหรือการขยายเชื้อครับ อันนี้คือเฮาเฮ็ดแค่ว่าให้มันสปอร์เฮาขึ้นมาก่อนซื่อบ่ต้องใส่หลายอัตราจริงๆนะครับถ้าเฮาได้ใส่จริงๆก็คือในการเพาะเชื้อจริงๆเนี่ยอันดับแรกนี่เฮาใส่อยู่ประมาณถ้ามีเห็ดอยู่หนึ่งกิโลเฮาก็ใส่น้ำตาลตัวนี้ครับน้ำตาลทรายแดงนี่อยู่แค่สามขีดนะครับหนึ่งกิโลต่อสามขีด นะครับหนึ่งกิโลต่อสามขีดเฮาก็เนี่ยใส่น้ำตาลหนึ่งกิโลต่อสามขีด หลังจากเสร็จแล้วแล้วครับเนี่ยเฮาเขย่านิดหนึ่งครับให้น้ำตาลมันทั่วนะครับทั่วเราก็ให้มีน้ำเล็กน้อยนะครับ ให้มีน้ำน้อยพอให้มันละลายตัวน้ำตาลเนาะเห็ดตรงนี้นะครับให้มันมีเขาใส่น้ำจักหน่อยหยอดน้ำจักหน่อยครับให้น้ำตาลเนี่ยมันละลายนะครับละลายเพื่อจะได้เห็ดได้กินครับไอ้ได้กินเอาไปเป็นอาหารเรารอสักพักอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับมันจะเกิดสปอร์หรือเกิดเชื้อเห็ดมันก็จะเดินครับ อ่าครับพอมันกินปุ๊บนี่พอจากตัวนี้เดี๋ยวเขาจัง อ่าขั้นตอนต่อไปเขาจังสิมาต่อเชื้อหรือมาขยายอีกเทื่อนึงครับซึ่งเขาจะได้เชื้อเห็ดบักหลายได้ครับ นะครับเอาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะมามึงผลกันครับว่ามันสิเกิดงามมันสิเดินงามปานใดครับติดตาม คลิปต่อไปครับ